วันนี้ทางช่องตุ้ยตะหลิวยืมนะคะ เราจะมาทอดหมูกรอบทำกินกันนะคะ ง่ายๆ วิธีทำง่ายๆ ใส่ลงไปเลย กระทะเรามันเล็กไปหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำกินเอง ลดต้นทุนการซื้อจากตลาดนะคะ ตลาดมันแพงเราก็ทำกินเลย ตอนนี้เราผ่านการต้มมาแล้ว ทอดเลย หลบมุมดีๆสักหน่อยกลัวมันแตะระเบิดใส่ ทีละนิดนะคะกระทะมันเล็ก ทอดไปเรื่อยๆ อันนี้หมูกรอบที่เราทอดเสร็จนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกรอบเหลืองกรอบน่ารับประทาน
หนังกรอบฟู
ให้มันหนังกรอบฟู น่ากิน
ทอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ
อันนี้นะคะ
เอาหนังกรอบฟูแบบไหนครับ
หนังกรอบฟูนะคะ
แบบนี้ใช่ไหม
เนี่ย กรอบฟู เหลืองน่ารับประทาน
ไอตัวนี้
ยังไม่ได้ทอด
อันนี้ต้ม ก่อนใช่ไหมครับ ต้มก่อนแล้วผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งประมาณ2
อันนี
ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
้ต้มก่อน
แล้วก็เอานำมาทอด เอามาทอดแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ทอดเสร็จแล้วก็หนังกรอบแบบนี้ฟองแบบนี้นะครับผม ก็ทาน บอกวิธีการทำหน่อยครับ
วิธีการทำขั้นแรกเราต้องต้มก่อน ต้มน้ำ ล้างน้ำ ต้มก่อน ต้มก่อนแล้วพอมันสุกเอาขึ้นมาก็ จิ้มทาเกลือใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ผึ่งแดด
วันกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ถ้ามันมีแดด จ้ามันก็จะแห้งเร็ว จะทำให้หนังกรอบ เวลาทอด ถ้าแดดไม่ค่อยแรงเราก็จะประมาณ เพิ่มชั่วโมงขึ้นไปอีก 4-5 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าแดดแรงๆเวลาทอดหนังมันจะพอง มันจะกรอบ
เราทำอะไรบ้างครับผม เอาทำอะไรบ้างครับ
เป็นกะเพราหมูกรอบ พริกเผาหมูกรอบ แกงหมูกรอบ ต้มยำแห้งหมูกรอบทางร้านเราก็มีนะคะ พริกเกลือหมูกรอบเมนูขายดีที่สุดของร้านเราเลย
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 52 แยก 16 ค่ะ ข้างบิ๊กซีหน้ามอนอสค่ะ ทางร้านของเรามี สั่งผ่านแอปได้นะคะ
ไม่ฟัง
มาทานที่ร้านได้นะคะ เข้ามาในซอยประมาณ 30 เมตรค่ะพหลโยธิน 52 แยก 16 ค่ะ ข้างติดกับบิ๊กซีมินิเลย ร้านเราหาไม่ยากค่ะ เปิด Google เข้าใน Google Map หาได้เลยค่ะ ร้านครัวตุ้ยตะหลิวยืมค่ะ
เวลาเปิดครับ
เวลาเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
มีเมนูเยอะไหมครับ
มีเมนูเยอะแยะเลยค่ะ
มากมาย อืม
หมูกรอบของเรานะคะ หมูกรอบของเราจะพอง เพราะว่าถ้าเจอแดด แรงๆมันจะพอง น่ารับประทาน ใครเห็นใครก็ว่าน่ากิน มาเลยนะ
ฝากกดตามติดตามได้ยังไงครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ครัว ตุ้ยตะหลิวยืมด้วยนะคะ
และอะไรอีกครับ
ทางเพจครัวตุ้ยตะหลิวยืมเหมือนกันค่ะ
ครับผม
มีสองช่องให้ติดตามค่ะ ทาง YouTube และก็ทางเพจด้วยค่ะ
ครับ
YouTube จะเป็นตุ้ยตะหลิวยืมนะคะ แต่ทางเพจจะเป็นครัวตุ้ยตะหลิวยืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่คือขั้นตอนการทำหมูกรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อ
เดี๋ยวติดตาม ต่อไปแล้วครับผมกับเมนูอาหารเนี่ยจะค่อยๆทยอยลงนะครับผม การทำอาหารแต่ละเมนู วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับวิดีโอคลิปนี้ ขอฝากกดติดตาม
ฝากติดตามทาง YouTube ตุ้ยตะหลิวยืมด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ